สวัสดีครับ ผมนัตโตะจากช่องคุณชายแมวเหมียว เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับ Violet นะครับ ก็ Violet จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะถูก buff ขึ้นมาใน patch ใหม่นะครับผม แต่ในเกมที่เล่นนี้ยังเป็น Violet patch เดิมอยู่นะครับผม ซึ่งใน patch ใหม่เนี่ยก็จะถูกปรับในเรื่องราวของสกิลหนึ่งนะครับทำให้ มีความรุนแรงขึ้นนะครับเลเวลละ ห้าสิบ หน่วย ก็ถือว่า ทำให้ damage ของเขาเนี่ยรุนแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่น่าหยิบมาเล่นมากนะครับ ในกรณีที่เราต้องเจอกับ ทีมตรงข้ามนะครับ ที่มี Mobility สูงนะครับผม Violet ก็จะเป็น carry ที่เรียกว่า เคลื่อนตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ กลิ้งยิงกลิ้งยิงนะ ในการเล่นนะครับ อัพสกิลหนึ่งนำ แล้วก็ คอยตอดศัตรูนะครับผม เรียบร้อยนะครับหนึ่งศพกลิ้ง ปึ๊บโอเคได้นะฮะตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับผมก็เก็บไปสอง kill ได้ buff ฟ้ามาด้วย สำหรับเกมนี้นะครับ rune ที่ผมใช้หลักๆเลยสำหรับไวโอเลตก็จะใส่เป็น Rage สิบนะครับสปิริตสิบแล้วก็ Dragon Claw อีกสิบนะครับ ก็จะมีอัตรา crit สิบหกนะครับผม ในส่วนของพลังแฝงนะครับ ก็จะใส่เป็นสีแดงกับสีเหลือง อันนี้จะเป็นเซตเพิ่ม damage เนาะ เพราะว่าสีแดงเนี่ย ใช้เป็น Shadow Blade นะครับผม เมื่อเราใช้สกิลที่เคลื่อนที่เนี่ย มันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ เอาง่ายๆว่าทุกครั้งที่เรากลิ้งเนี่ย แล้วเวลายิงเนี่ย เราก็จะได้ Shadow Blade มาใช้งานนะฮะ อือหือ สวยครับ ไปเติม damage นิดนึงแล้วเดี๋ยวถอยเลย อันตรายนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อกี้เห็นไหมเขาใช้สกิลหนึ่งเข้ามา แต่ เราถอยมาทันนะฮะ สำหรับเกมนี้นะครับก็ อยู่ใน rank Conqueror นะครับ กดกันมาทีมห้า พยายามยืน safe ก่อนนะครับเขาอยู่กันสามคน อ่ะพลังแฝงถัดไปนะครับ ก็เอามาเป็น Deadly Cloud นะครับ เพิ่ม damage กด sprint ออกมาก่อน ยอนจะตายนะครับ กิ้งยิงเรียบร้อยครับผม เก็บต่อเก็บสอง แกลกปั๊บ อือ พลังแฝงเลเวลสามนะครับของสีแดงเอามาเป็น Curse of Death นะครับผม ก็คือพอเราโจมตีศัตรูครบสามครั้งก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม เรียบร้อย โอ้โห ต้องถอยแล้วนะฮะ เกือบ ในการกลิ้งนะครับ สกิลหนึ่งของ Violet เนี่ย เมื่อเราอยู่ใกล้ศัตรูและเรากลิ้งนะครับ เราจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาที เอาละครับ เดี๋ยวจะตัดเข้าไปเสียงภายในเกมนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เรียบร้อยนี่เราวิ่งมาเติมเลนล่างนะครับผม เพราะว่า
อุ้ย
เขาบวกกันอยู่แล้วฟลอเรนติโน่เนี่ยใกล้ตายแล้วด้วย
ชอบสเต็ปแม่งยังดี
เอาเฮ้ยแล้วบอกเรียอยู่เลย
ขอสลับเลนเลยแล้วกันนะฮะ
โหลมาเฟน
เย็นเนี่ยวะ ยิงแล้วยิงแล้วยิงป้อมเลย
เฮ้ยมานาด้วย
ตอนนี้ยังไม่ห้านาทีนะครับผมป้อมยังแข็งอยู่ ในส่วนพลังแฝงสีเหลืองนะครับผมก็เอามาเป็น mana Recovery นะครับฟื้นฟู mana ทำให้เราเนี่ยในการกดเลนเรากดเลนได้อย่างดีเลย เพราะว่าเราสามารถกลิ้งยิงได้เรื่อยๆ โดยที่ mana เราไม่หมดนะครับ แล้วก็เอามาเป็นเจาะเกราะนะครับ อันที่สอง ก็จะได้ค่าเจาะเกราะหกสิบหน่วย ฟอร์เรนมาแล้วนะครับ เราคอยตอดเลือดเขาอย่างเดียวพอนะครับ ระวังเขาปาดอกไม้หรือพุ่งเข้ามา ulti นะครับผม
ก็รับเลยเหรอ
พอถ้าเขาปาดอกโดนเราหรือ ulti โดนเรานี่
ยังไม่ได้รับ ยังยังยัง
เกือบไป
มา
อืม
ยายจีเข้ายายจีเข้า
ตอน อ้าวต้อง
มันจะแตกพี่เมจจะแตก
กิ้ง เรียบร้อย เยน่ามา เยน่ามาข้างล่าง สวยครับ
ผมเปิดให้ครับ กลัวไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรที่
เฮ้ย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 โอ้ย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 ลาม
เกินเกิน
กลิ้งวิ่งออกมาก่อน อือหือ โหชุด
ผมใจยิง
คอมโบ
สวย
นะพี่
โหดฮะ
สวยโยกไปโยกไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเยน่าต้องโดนนะฮะ
คนก่อนคนก่อน เอาปักปัก
นี่ระหว่างกลิ้งนะครับปาระเบิดไปด้วยนะครับผมจังหวะที่กลิ้ง
จะกินด้วยเหรอ
เฮ้ยถอย
เป็นการลด
ถอยก่อน
ถอยก่อนนะถอยก่อน
แอนิเมชันนะโอ้ยว้าว
ยิงกันตัวแก้งามเนี่ย
เยน่าจะตายแล้วนะครับ
ยุบ
เดี๋ยวเราต้องไปแอบก่อนนะฮะ ไม่ให้เขารู้ตัว
โอ้โห
เยอะตายไปท่าน
เตรียมปาระเบิดเวลากลิ้งนะครับ ปรับเรียบร้อย
เฮ้ย เอาเรื่องเว้ย
เอาเรื่องมาเฮ้ยยังไงเขาลัง
ล่างเยอะเลยล่างเยอะเลย
โอ
เฮ้ยมัน้โดนพี่
บานตะไทยเลยครับพี่น้อง
อือหืออลิสคิว
ทันแล้วนี่เป็นไง ดับเบิลคิวไปอลิส
อันนี้ถึง
อย่างเอา
โอ้โหเป็นไงโอ้
สวยฮะ
อะไรอะ
โหโหด
หลาที่ได้เลยคนเนี้ยโคตรหลา
โหดจัด
อืมอีกทีเดียว
ในการเล่นไวโอเลตนะครับการออกไอเทมนี้เป็นสิ่งสำคัญเลย
พี่ไดยอนพี่
มันมันชอบหลาไหมพัน
ถ้าเกมนำอย่างนี้นะครับ เราต้องเลือกออกไอเทมให้ดีนะครับ อันนี้ผมออกจอกอชิ้นเล็กเอาไว้ก่อน
เฮ้ยบับบับเอาฟ้าก็
อะไรวะมันทำอะไรอะ
ปั๊บ
เอา เฮ้ยเดี๋ยวสอนเพื่อนกัน
ไม่เอาบัฟเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยโคตรเก่งว่ะ
เอาเอาอีกแล้ว
อะไรวะเฮ้ย
สวย
ให้มันลาดบ่อยจังวะ
โอ้โหพี่เอาฟ้าไปจริงๆเหรอ
อืม
มันทำร้ายจิตใจมากเลยอ่ะคุณชาย
โอ้จิตใจ
นั่นไม่ได้เอานะไม่รู้ใครเอา นี่ฟ้าจากศัตรู
โอ้โหอลิตีป้อมแตกเป็นไงโอ้โหเหี้ยโหดเกิน
เราจะได้
อันนี้ผมรีบขึ้นโอมิอาร์มนะครับผม เพื่อที่จะ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับเมื่อเราใช้สกิล
เอาให้ตายเอาให้ตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิฟอร์เรนอือหือ
ตายตาย
โอ้ยไม่โอ้ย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 ฟอร์เรนจะลามเหมือนเราดิ้นไปดิ้นมาเลย
เฮ้ยโซโล่โซโล่โซโล่ดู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 ไม่ได้
เรียบร้อย
ป้อมดีป้อม
ไอเทมชิ้นถัดไปนะครับผมจะเป็นเคฟฟันติเพื่อเพิ่มอัตรา critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงความเสียหาย critical ด้วยนะครับ เมื่อติด crit จะแรงขึ้นนั่นเอง
เยอะก็มีมึงคนเดียวเลย
เลนบนนะฮะ ฟอร์เรนกับเรียวมานะครับ
เฮ้ยมันจะมาเอากูวะเนี่ย เอาไหม
นี่นี่ยิงฟรี ยิงสวย เอาละครับได้เคฟซันติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอเทมชิ้นถัดไปเนี่ย
เฮ้ยโทษว่ะ
เฮ้ย
นี่คือเช็คกรอบ
เอาเรือผิด
ไม่เองไม่เองโทษโทษโทษเลยโทษเลย
ศัตรูนะครับผม ไอเทมถัดไปเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ละกันนะฮะ
ออกล้าง
ฟิเลียทูธเลยเพื่อเพิ่มความรุนแรงนะครับ
กดล้างกดล้างไปแล้วแต่มันล้างไอ้นี่ไม่ได้
อือหือ
โอ้ ไม่
ปั๊บปั๊บ
แทงไม่ทัน
ย้อนย้อน นี่นะครับพยายามตอดย้อนจากระยะไกลนะครับ
เหลือย้อนตัวเดียว
ย้อนว่าไง ยิงหัวแตก
เฮ้ยโอ้โหดูทำตัวกัน
ตาย
ไม่แทงเขาไม่หน่อยนะ
คือถ้าโอ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนกดสปินก่อนนะฮะ
ไม่โอ้ยงั้นเหรอ
อือหือ
ไอ้เหี้ยดูดู
กลางกลางกลางไปตีกลาง
มึงดูโรมนะ มึงดูโรมนะนี่แครี่
ไอ้เหี้ยเลือดกูก็ไม่มีเหมือนกัน
โดนเทเฉยเลย
มึงดูมึงดูโรมนี่แครี่ ยาทำนะแมวที่
มันมันเกิดมันเกิดห้าแล้วเกิดห้าถอยก่อน
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
อุ้ย เยน่าว่าเฉย ว่าเมดเรานะฮะ
อย่าปล่อยเวลาให้เชื่อป้าง
โอ้ดาวดิ
จะต้องโซนเอาดาร์กแล้วนะครับผม
เอาดาวดิ อยู่ตรงฟ้านะตอนนี้ระวังด้วยแครี่อ่ะ
อืมแย่งฟ้ามาได้ เฮ้ยเฮ้ยเกือบ
ว้าว
นี่นะครับพอเจอ
ล้านเดียว
ลอริออนนะครับผมผมเลยเลือกเป็นไวโอ
ควรตีว่าไปแล้วเมย์อะ
เอาดาร์กดิ
เลตมา
เอาดาร์กดิ
เมย์
เพราะว่ามันสามารถหลบ skill ulti ของลอริออนได้อย่าง
เปิด
ง่ายนะครับ
ไอ้ที่มึงเป็นเหี้ย
เฮ้ยเนี่ย
ตัวอื่นอาจจะหลบไม่ทันถ้า
ไม่เปิดอ่ะ
carry ตัวอื่นนะ
เออโตมึงต้องเปิดดิเพื่อน
มึง มึง
โอเค
ดึงกูมา
อันนี้วิ่งเอามังกรมาปล่อยนะครับผม
เออเออค่ะ
ฟาดทิ้งทีนึง
เพราะว่าเด็ก เดรกดากอนออกมาเนี่ยมันจะเลี้ยงคีปไปนะครับให้คีปกองมาเยอะๆ
อุ้ย อุ้ยไม่ได้ว่ะ
เพราะว่าคีปที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะแข็งแกร่ง
ไม่ได้ว่ะ
เราปล่อยไกลๆเพื่อที่จะได้คลิปหลายๆชุดนะครับ
เดี๋ยวจบเถอะมา
พยายามยิงจากวงนอกนะครับผม อืม อันติเราออกมา
โอ้โห
สวย
โอ้โห ตายเพื่อน หลัง
ปั๊บปั๊บ
ตอนตาย
เรียบร้อยครับผม
เก็บหมดเลยชนะแล้ว
เยน่ายังไม่ล้มนะฮะ เยน่ามาแล้วครับ ออกวิ่งออก
เออสวย
มันเป็นฮีโร่ที่ไคศัตรูได้ง่ายนะครับผม
แทงแทงกีไปเลยแทงแทงกีไปเลย
โอ้ตัวนี้ตัวนี้
เอาละได้ฟิเลทูสแล้วจบเกมแล้วฮะ
แทงกีไปเลยเออ แครี่ไปยิงดิแครี่
ยิงอยู่
ยังไงก็จบ เอ็ม วี พี มันต้องเป็นห้องไหนวะยัง
โอเคครับ ก็จบเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางการเล่นการออกไอเทมนะครับ ลำดับไอเทมนะครับ ให้ดูดีๆ ถ้าเกมตามนะครับ ก็ออกมุรามาสะมาก่อนฟิเลทูสนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยอัตรา เจาะเกราะของเราจะน้อยนะครับ เพราะศัตรูเนี่ยอาจจะมีค่าพลังป้องกันที่สูง แต่ถ้าเกมนำอย่างเงี้ยเราคอยเช็คนะครับว่าศัตรูเนี่ยพลังป้องกันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับศัตรูเนี่ยมีเกราะไฟนะครับฟลอเรนติโนแกร็กยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ดังนั้นเนี่ยการที่เราออกฟิเลทูสมานะครับทำให้ damage เรารุนแรงอย่างมากเลย และเราเดินเกมแบบ snowball นะครับ เพราะว่า ยอนนี่เป็นตัว late game นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้นานเนี่ยเขาจะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง เราต้องเล่นแบบ เขาไม่ได้เก็บเงินไม่ได้เกิดกันเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่นไวโอเลต คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำ แนวทางการเล่นลอรีออนแบบเจาะลึกนะครับผมเพราะว่ามีคนขอหลายคนละ เอาละครับ ดูจบก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมเราจนจบคลิปนะครับ และถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในการเล่นเกม แน่นอนเราคือเพื่อนกันครับ มาร่วมสร้างสังคมเกมดีๆ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ของคุณ คือกำลังใจชั้นดีที่ผลักดันให้เรามีแรงทำคลิปต่อไป เพราะเกมไม่ได้เป็นแค่เกม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ